สบายใจได้ไอ้วันเอ้ยแม่ลำยองได้สามีเจ้าของโรงเหล้าแล้ว ถึงแม่ลำยองจะบอกว่าเขาเป็นแค่พนักงานออฟฟิศก็เถอะ
เรียกว่าสะใภ้หมื่นล้านรู้สึกยังไงคะ
ก็ไม่ละค่ะคือตอนนี้เขาก็ยังเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่
ค่ะพนักงานออฟฟิศ
จังหวะที่นุ่นบอกสามียังเป็นเพียงแค่พนักงานออฟฟิศทำเอาแม่ชมพู่กับแม่แอฟ react ออกได้ทันที แม้ว่านุ่นจะถูกเรียกบ่อยๆว่าคือสะใภ้หมื่นล้านของตระกูลดังภิรมย์ภักดี โดยนุ่นวรนุชก็ได้ตอบถึงสามีต๊อดปิติว่า ตอนนี้เขายังเป็นเพียงแค่พนักงานออฟฟิศอยู่เท่านั้น ขณะเดียวกันก็แซวกันขำๆว่าฮานี่คือพนักงานออฟฟิศจริงๆ คุณน็อตสามีของชมพู่ก็คงต้องเป็นหนุ่มโรงงานซะแล้วแหละ แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักของนุ่นที่ได้มีการเล่าถึงน้องยอดผ่านรายการที่ไม่ได้มีแค่น้องยอดเท่านั้นที่นุ่นรู้สึกภูมิใจ แต่สำหรับเด็กคนอื่นๆที่เคยร่วมงานกัน เวลาที่ได้เห็นน้องๆเติบโต ตัวของนุ่นเองก็จะรู้สึกดีใจมากๆ จะส่งข้อความไปแสดงความยินดีตลอด เพราะว่าความฝันของคนเรามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น พอวันหนึ่งความฝันมันเกิดขึ้นมาได้แล้วก็ดีใจไปกับเขาด้วย
เห็นที่เขาเติบโตไม่ใช่แค่ยอดนะมันมีน้องๆคนอื่นๆอีกหลายคนอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจเราก็จะส่งหาเขาตลอดเพราะว่าคือความฝันของคนเรามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเนอะ
และสำหรับตัวยอดเองที่นุ่นก็เพิ่งจะไปคอนเสิร์ตของยอดไปได้ไม่นาน ที่ได้มีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตได้เห็นถึงความสามารถแล้วน้องยอดก็เก่งมากๆ กว่าจะไปอยู่ในจุดๆนั้นได้มันค่อนข้างใช้แรงใจ แต่พอมาวันนี้ได้เห็นแล้วว่ามีคนรักยอดเยอะมากๆก็รู้สึกดีใจไปกับน้องด้วย นอกจากนี้ก็ยังทิ้งท้ายด้วยบทแม่ลำยอง เมื่อแม่ชมถามว่าถ้าเป็นลำยองจะบอกอะไรกับลูกคะ ซึ่งนุ่นก็บอกส่งเงินมาให้ด้วยสิสมกับเป็นแม่ลำยองจริงๆทำเอาแฟนๆอดขำไม่ได้ สมกับเป็นบทแม่ลำยองเลย
ว่าถ้าเป็นลำยองจะบอกอะไรกับลูกคะ
ส่งเงินมาให้ด้วยสิ
และแน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ไปถึงหูน้องยอดเป็นที่เรียบร้อย เมื่อ FC ไปถามยอดว่ายอดโอนเงินให้แม่แล้วหรือยัง ทำเอานักร้องหนุ่มก็รีบเบรกในทันทีว่าไม่ได้โอน เพราะเดี๋ยวจะเอาไปกินเหล้าน่ะสิ และจากโพสต์ดังกล่าวนั้นดานนท์เองก็ได้มีการแชร์ลงสตอรี่ IG ด้วย จนแฟนๆต้องแซวหนักว่าไอ้วันแม่มา แต่งานนี้ยอดเขาก็สบายใจได้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าแม่ลำยองเขามีสามีเป็นเจ้าของโรงเหล้าแล้วนะสิ ถึงแม่ลำยองจะบอกว่าเขาเป็นแค่พนักงานออฟฟิศก็เถอะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่านุ่นเขาไม่ถือตัวเลยผู้ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบไม่หวือหวา เป็นคู่รักที่ไลฟ์สไตล์ง่ายๆแต่รู้สึกอบอุ่นมาก ยิ่งล่าสุดชาวเน็ตนำภาพมาแซวพนักงานออฟฟิศของต๊อดปิติ มาเทียบกับคำพูดของนุ่นที่ซูมดูกันชัดๆว่าเป็นพนักงานออฟฟิศแบบใด ใส่นาฬิกาเรือนหรูตั้ง 20 ล้านบาท งานนี้ก็ทำเอาหนุ่มต๊อดถึงกับนั่งไม่ติดต้องรีบออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่า คงไม่ได้ใส่นาฬิกาสายสีฟ้าไปอีกนาน พร้อมกับมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ว่าเรื่องความปลอดภัยก็ต้องกลับมาคิดแล้วเลยครับ ก่อนต่อมาจะโพสต์ภาพนาฬิกาเรือนใหม่ราคาหลักพัน ชนิดที่ว่าให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของหนุ่มออฟฟิศทำเอาหลายคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ว่านี่คือวิถีพนักงานออฟฟิศระดับบอสตัวจริง นี่แหละคงเป็นคู่รักที่เรียบง่าย แต่ไม่หวือหวา ที่ทั้งคู่มักจะอยู่ด้วยกันเสมอ โดยเฉพาะวันสำคัญวันพิเศษโหมดชีวิตรักของทั้งสองนั้นก็ต้องบอกเลยว่ายืนยาวมาเกือบ 20 ปีเลยทีเดียว